สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มุจะพาไปชมบ้านนะคะ อยู่ที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ คุณผู้ชมห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ หรือว่าจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นบ้านนอกโครงการ ซึ่งเราไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางใด ๆ เลยนะคะ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะคะ ดีไซน์เก๋ไก๋มากเลยค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมด 6 หลังนะคะ แต่ว่าต้องรีบเลยนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เราเหลือเพียงแค่ 3 หลังสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ตัวบ้านนะคะจะมีพื้นที่ทั้งหมด 50 ตารางวานะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดมี 110 ตารางเมตร ราคานะคะจะอยู่ที่ 2,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ รายละเอียดข้างในบ้านจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ที่หน้าไซต์งานเลยนะคะกำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ หลังที่มูอยู่นี้นะคะ สร้างเสร็จแล้วหลังแรกนะคะ แล้วก็ขายแล้วด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังมีเหลืออีก 3 หลังนะบ้านนะคะจะมีด้วยกัน 2 ทิศนะคะก็คือหลังนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็หลังอื่นก็จะมีหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านค่ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ในส่วนของประตูนะคะ จะเป็นประตูอลูมิเนียมอย่างดีนะคะ ก็เปิดได้ลื่นไหลง่ายสบายมากเลยนะคะ แล้วก็พอเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอโรงจอดรถค่ะ ก็สามารถจอดได้ 2 คันสบายๆเลยนะคะ คุณผู้ชมพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นสวนนะคะน่ารักน่ารักนะคะ สามารถตั้งเอาเก้าอี้มาตั้งได้นะคะ เป็นสวน น่ารักมาก ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ โอเค อันนี้จะเป็น ตรงหน้าบ้านนะคะ ก็มีการจัดสรรพื้นที่ได้ดีนะคะ ก็จะเป็นทรงโปร่งๆนะคะ ตามสไตล์นอร์ดิกนะคะ ก็จะมี feel ของ ไม้นะคะ ไม้แล้วก็ปูนผสมกัน แล้วก็จะมีช่องไฟช่องแสงที่ค่อนข้างสวยเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เชิญค่ะ ข้างในนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วย3ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ 1 ห้องครัวค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณของห้องนั่งเล่นนะคะ ในส่วนของห้องนั่งเล่นเนี่ยนะคะ ก็จะมีการจัดช่องแสงที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ โปร่งโล่งสบายค่ะ ตัวเพดานนี้นะคะสูงถึงประมาณ 6 เมตรเลยนะคะ ในตอนกลางคืนก็จะสวยมากค่ะ ตอนกลางวันก็สวยเหมือนกัน จะให้ความรู้สึกโปร่งนะคะ โล่งสบายนะคะ แล้วก็มีดีไซน์นี่โคมไฟเก๋ไก๋มากเลยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะคะ ว่ามีห้องไหนบ้างนะคะ เข้ามานะคะ ตรงด้านขวามือนะคะ จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในนี้นะคะ ในห้องนอนเล็กนะคะ ก็ใส่เตียงนะคะ 3 ฟุตก็ได้ 5 ฟุตก็ยังไหวนะคะ แล้วก็มีประตูหน้าต่างนะคะ ช่องลมช่องไฟโอเคเลย ดูไม่อึดอัดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปห้องนอนถัดไปนะคะ ตรงด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนขนาดกลาง ส่วนของช่องลมช่องไฟนี่นะคะ สบายมากๆนะคะ อยู่แล้วดูไม่อึดอัดเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีวิวข้างนอกด้วยนะคะ ออกอารมณ์ดูเหมือนแบบสไตล์เหมือนอยู่รีสอร์ทเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ในส่วนบริเวณของห้องครัวกันนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ตรงนี้สามารถ ตั้งเป็นโต๊ะอาหารได้นะคะ แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศได้ ลมเย็นเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ พอเปิดหน้าต่างเข้ามาปุ๊บนะคะ ลมเย็นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Master Bedroom กันนะคะ ในส่วนของ Master Bedroom นะคะ ห้องนอนหลักของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของ ช่องไฟช่องลมต่างๆนะคะ ก็ จัดได้ว่า เหมือนอยู่รีสอร์ทอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม พิธีกรนะคะ เวลาไปไหนคะชอบเปิดหน้าต่าง มีกี่บานเปิดให้หมดค่ะ <laughs> นี่นะคะ สบายมากๆเลยค่ะ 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 ในส่วนของ Master Bedroom นะคะ แน่นอนจะต้องมีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันค่ะ โอเค ในส่วนของห้องน้ำนะคะ มูขออธิบายห้องน้ำใน Master Bedroom แล้วก็ห้องน้ำแขกพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือห้องน้ำนี้นะคะ ไซส์ทุกอย่างเท่ากันหมดเลยนะคะ มีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็การตกแต่งสวยงามตามรูปเลยค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ เมื่อกี้เราดูข้างในกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมูจะพาเดินชมรอบๆบ้านนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากทางหน้าบ้านนี้เลยละกันนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ คุณผู้ชมทางโครงการเขาก็ทำสวนไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสวนที่น่ารักมากนะคะ หญ้าเขียวขจีมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นรายละเอียดด้านนอกนะคะ ที่จะมี ช่องไฟนะคะ ช่องแสงต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟสปอตไลท์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนกลางคืนก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น detail นะคะ ตรงด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ feel แบบไม้ผสมปูนนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มองข้ามไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงด้านหลังนะคะ อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีปั๊มน้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นของ DOS นะคะ รับประกันทั้งหมด 15 ปีเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ถัดมาอย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีก๊อกน้ำแล้วก็ติดตั้งตัว ปลั๊กพ่วงด้านนอกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็มาตรงนี้นะคะ ก็กลับมาที่สวนสวยของเราเหมือนเดิม น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้โครงการจัดไว้ให้เป็นแบบ เป็นสไตล์ English <laughs> mini mini เล็กๆ น่ารักนะคะ ตรงนี้ก็ลมเย็นมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมถูกใจกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าใครสนใจที่อยากได้บ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะคุณผู้ชม
ย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านสไตล์นอร์ดิกหลังนี้นะคะ อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นค่ะ ราคาในตอนนี้นะคะอยู่ที่ 2,250,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะเคาะราคารวมแอร์ 12,000 BTU 3 ตัวไปเลยค่ะ อยู่ที่ 2,300,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ว้าว สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย